ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มา รีวิวเพนียดครับ หลังใหม่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยครับ เป็นสองหน้าระบบคอนหักกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าระบบมันเป็นยังไงครับ เพนียดก็จะเป็น ทรงดอกบัวตูมครับ ส่วน อกก็จะเป็นอกไม้ประดู่นะครับ ครับ อกเป็นอกไม้ประดู่ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถ สั่งได้ครับ ทาง ID Line หรือเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะ แปะไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ นี่ครับรายละเอียดของงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตรงนี้ เราจะไม่ได้ถักเชือกนะครับ จะเป็นลวดเลยครับ ลวดทั้งใบเลยครับ ใช้งานยาวๆ หลังนี้จะเป็น เปิดล่างนะครับ ส่วนใครจะสั่งจะชอบเปิดล่าง เปิดบน เปิดข้างก็ตามที่จะสั่งนะครับ สามารถทำให้ได้หมดเลยครับ ส่วน ระบบคอนหักกลางยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ สมมติว่านกมาเกาะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนกไต่มาประมาณ ปลายไม้นี่นะครับ แล้วก็มันยุบลง ประมาณนี้ครับนี่ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มันก็จะไม่ลั่นทั้งสองนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับสปริงแข็งนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ สำหรับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมจะแปะไว้ หน้าคลิปเลยนะครับ ระบบคอนหักกลาง หรือจะเป็นคอนธรรมดากระเดื่องธรรมดาก็ได้นะครับ มีเพนียดทุก แบบ ตามที่คน สั่งครับ สามารถทำได้ทุกแบบครับ ส่วนรังนี้ก็จะเป็น สองหน้า ไม้ประดู่ครับ นะครับ ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับสำหรับ คนทำเพนียดมือ นะครับ รายละเอียดของลายงานจะประมาณนี้ครับเป็นลายไม้ผม ลงแลกเกอร์ไว้ ไม่ได้ลงสีอะไรครับลงสีก็แค่สี ลวดกันสนิมครับ ส่วนลายไม้ก็เป็นสีไม้ธรรมชาติครับลงแลกเกอร์ เพื่อรักษาเนื้อไม้ไว้นะครับ ก็หลังนี้ก็ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ